สวัสดีครับ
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 สวัสดีนักเรียนและก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูอีกเช่นเคยนะครับ ในวิชาพละศึกษานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยครู3ท่านนะครับ ท่านแรกครูสอนใจสุดใจครับ
ท่านที่สองคุณครูปัญญาผู้พันครับ
ท่านที่3คุณครูวัชรินทร์ จะนูครับ
วันนี้นะครับครูทั้ง3ท่านก็จะจัดกิจกรรมให้นักเรียนอีกครั้งนะครับ ก็คือเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับ แบบ เคลื่อนที่นะครับ ดังนั้นกิจกรรมนี้นะครับก็จะให้นักเรียนใช้อุปกรณ์นะครับ ที่หาได้ตามบ้านนะครับของเราดังนั้นอุปกรณ์ที่จะจัดกิจกรรมเดี๋ยวให้ครูเอ๋แนะนำนะครับ
นะครับกลวยนะครับมันจะเป็นกลวยแต่ว่านักเรียนที่บ้านนักเรียนอาจจะไม่มีกลวยนะครับ ก็ใช้ขวดน้ำพลาสติกนะครับใส่น้ำไปประมาณครึ่งขวดนะครับเพื่อ กัน ล้มนะครับ นี่นะครับกลวยแบบที่บ้านนะครับของนักเรียนนะครับสามารถใช้ได้นะครับ
โอเคนะครับดังนั้นให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนหากลวยหรือกระป๋องนะที่สามารถ จัดกิจกรรมตรงนี้นะครับในการ วิ่งในการเคลื่อนที่นะครับของกิจกรรมนี้นะครับให้นักเรียนเตรียมนะครับเดี๋ยวก็จะมาพบกับครูทั้ง3ท่านได้เลยนะครับในการสาธิตกิจกรรมเคลื่อนที่แบบผสมผสานนะครับครับผม
ครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนเราก็ต้องอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับผมเดี๋ยวนักเรียนมาดูได้เลยนะครับการอบอุ่นร่างกายนะครับผม
เริ่มเร่ง
เริ่มท่าที่หนึ่งนะครับ
ก็สองครับ
3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไป หมุนใน
ท่าที่สองหมุนไหล่ด้านหน้าครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับด้านหลังครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่สามครับ
ยกเข่า
มองไปตาด้านหน้าครับผมนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขวาครับ
4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ด้านหลังครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
7 8 9 10 2
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาก้มเต็มไปเท้า
ก้มเตะปลายเท้าครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาเตะซับเลย สัก 20 ครั้งพอ
ไปสลับซ้ายขวานะครับ 20 ครั้งนะครับปฏิบัติ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 13 14 15 16 7 8 9 20
ครับ
ครับ จากที่เราได้อบอุ่นร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปทีนี้เราก็ไปเรียนการเคลื่อนไหวร่างกายแบบ ผสมผสานนะครับแบบเคลื่อนที่นะครับวันนี้เราจะเรียนกันสัก4ท่านะครับเดี๋ยวไปดูท่าที่1กันเลยนะครับจะมี คุณครูสนใจสุดใจนะครับเป็นผู้ ปฏิบัตินะครับผม นักเรียนไปดูนะครับท่าที่1วิ่งสลับฟันปลานะครับหรือว่าวิ่งซิกแซกนะครับผม ครับถ้านักเรียนทำนะครับ เก่งแล้วนะครับหรือว่าเกิดความเคยชินแล้วนะครับผมนักเรียนสามารถเปลี่ยนจากสลับฟันปลาวิ่งซิกแซกนะครับเป็นแบบสไลด์ได้นะครับผม ครับนั่นก็คือท่าที่1นะครับผมต่อไปเป็นท่าที่2นะครับ วิ่งเตะสลับขึ้นลงหน้าหลังนะครับผม ครับต่อไปเป็นท่าที่3นะครับกระโดดขาเดียวสลับฟันปลาซิกแซกนะครับโดยคุณครู วัชรินทร์ จะนูเป็นผู้ปฏิบัตินะครับ โดยเริ่มจากเท้า ขวาก่อนนะครับผม แล้วพอถึงจุด หมายนะครับให้เราเปลี่ยนข้างเป็นเท้าซ้ายนะครับผม ครับต่อไปนะครับผมเป็นท่าที่4นะครับท่าสุดท้ายก็คือกระโดดเท้าคู่นะครับผม ขอบคุณครับ
หลังจากนักเรียนนะครับได้ดูคลิปวิดีโอนะครับที่ครูได้ปฏิบัติให้นักเรียนดูนะครับ ดังนั้นให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะครับอย่างน้อย2ท่านะครับ ส่งมาให้ครูดูด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่นักเรียนปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะกลวยนะครับให้นักเรียนหาที่นักเรียนหาได้นะครับอาจจะเป็นกระป๋องน้ำขวดน้ำนะครับให้นักเรียนหามา ปฏิบัติทดสอบนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนถ่ายวิดีโอมาส่งครูด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในวิชาพละศึกษาของกรมพละนะครับจึงมุ่งเน้นให้นักเรียนนะครับ ออกกำลังกายและก็การเคลื่อนไหวนะครับให้เกิดประโยชน์กับตัวนักเรียนเอง ดังนั้นเนี่ยก่อนที่ครูก็จะจากนักเรียนในคลิปนี้นะครับครูทั้ง3ท่านก็จะมีคำคมดีๆให้กับนักเรียนครับ
กีฬาสร้างคน
คนสร้างชาติ
ประเทศชาติเจริญ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณครูที่อยู่เบื้องหลัง คุณครูพินโยเพชรคง คุณครูมายุรี ขุนทอง คุณครูสิริวัลเพชรน้อย ขอบคุณครับ